วิชาภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์ถอดไข่ถอนพิษ นะก็คือเอาไข่ต้ม แล้วก็แกะเอาไข่แดงออกเอาเหรียญเงินเหรียญเงินสมัยรห้า หรือเหรียญเงินที่เป็นเนื้อเงินแท้ๆใส่เข้าไปในไข่ แทนไข่แดงแล้วก็ห่อด้วยผ้าขาว
อยู่ที่ไหนล่ะ
แล้วก็เสกด้วยคาถา แล้วก็วนๆตามจุดต่างๆที่มีอาการ ช่วยอะไรบ้างนะก็เกี่ยวกับพิษทั้งหลายทั้งมวลที่อยู่ในร่างกายพิษจากเคมี พิษจาก
แม่นาง มานี่ก่อน
เชื้อ
ฟังอาจารย์มันเว้า
ที่มัน เป็นทำให้เกิดโรค
พากันซื้อไข่
โรคาพยาธิที่มันมาจากอาการพวกนี้
ไม่รู้ว่าเขาเอาทำอะไร อืม
ก็ปกติคือ เราก็เฉพาะคนที่เขารู้
อาจารย์
อ่าแล้วทีนี้ <coughs> อาการความเจ็บปวดบางอย่างเนี่ยมันเหมือนงูกัดงูกัดที่มันกัดปุ๊บมันก็ปวดใช่ไหมเคยโดนงูกัดไหม
ไม่เคย
นั่นไงนั่นไงแล้วเป็นไงความปวดแล่นทั่วตัวไหม
คนอื่น
ครับ
งูอะไรครับ
งูเขียวหางไหม้
งูเขียวหางไหม้กัดจนนิ้ว เบี้ยวเนี่ยนะ
มันกระดูกมันผุ
หมอหมอก็ผ่า
อ๋อว้าว
ผ่าจากนี่มาถึงนี่
แล้วทีนี้เป็นไงพองูกัดกัดที่นิ้วเป็นไงความปวดไปทั้งตัว
ไปทั้งตัว
มันเป็นเรื่องของพิษไง
พิษมันสั้น
พิษมันสั้นพอพิษมันสั้นวิ่งทั้งตัวปวดทั้งตัวทำยังไงคนโบราณคือเป่าดับพิษ สมุนไพรล้างพิษถอนพิษ ถ้าจัดการเรื่องพิษออกได้คือความเจ็บปวดมันก็หาย เนี่ยศาสตร์ไข่ถอนพิษเนี่ยก็เหมือนกัน นะครับอาจารย์ไปเดินทางแล้วไปเห็นครูที่ท่านเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ทำเรื่องนี้ ก็ถามว่ามันช่วยอะไรบ้าง ท่านก็บอกว่า คนที่เป็นมะเร็ง คนที่เป็นไต ภาวะอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับพิษที่อยู่ในเลือดทั้งหมดเนี่ยมันดึงออกได้ แล้วอาจารย์ก็ถามว่าแล้วคนไปฉีดวอซอวัคซีนโควิดเนี่ยได้ไหมแกบอกโอ้ยสบาย สบายมากเนี่ยผอ.อยู่โรงเรียนบ้านกรวดเนี่ยพอฉีดไปเข็มสองขับรถไปก็จะวูบก็จะวูบ เอ่อแกเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ฉีดวัคซีนไปแล้วกำลังลดแรงลดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ จากคนปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า แกก็ สงสัยแกเลยมาหาพอมาทำการถอดไข่ถอนพิษอ่ะมันกลับมาปกติได้ คือประเด็นของอาจารย์ที่สนใจศาสตร์นี้เพราะว่าเอ้ยคนมันไปฉีดวัคซีนทั่วบ้านทั่วเมือง มันต้องมีคนที่แพ้แล้ววะ
อืมใช่
ก็เลย รู้จักศาสตร์นี้มาเป็นสิบปีแล้วแต่ไม่เคยสนใจที่จะไปถามท่านเนี่ยเห็นท่านทำก็ตอนนั้นเราไม่ได้คิดจะมาทำเรื่องพวกนี้เอ้ยมันไกลตัวเราเราไม่ได้เป็นอะไรไม่ไม่เอาดีกว่า พอกลับไปถามท่านอีกรอบท่านบอกว่าถึงเวลาแล้วอาจารย์ไตรเอาวิชานี้ไปช่วยคนนะ ก็ถ่ายทอดให้ถ่ายทอดเราก็ยังเฉยๆปุ๊บ ก็ไปที่อุดร
ไม่ถ่ายรูปตรงนี้
อุดรก็มีหมอที่ท่านทำแบบนี้นะ
ถ่ายจากนู่นมานี่ เตะ
อ่าเราก็ไปดูเอ้า
ถ่ายถ่ายให้หนู
แต่ว่าที่อุดรก็จะใช้อีกภาษาหนึ่งอีกคาถาหนึ่ง แต่มันกระบวนการเดียวกัน อธิบายเหมือนกันแต่ว่าการเจาะลึกต่างกัน
เตะเลย
เลยขอสืบวิชาจากสามครูบาอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
เพื่อเอามาดูว่าคาถาและวิธีการ เป็นยังไงบ้าง นั่นแหละก็พอทำแล้วก็ฝึก ทำการถอดไข่ถอนพิษให้คนครบ สองพัน คนคือตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าครบพันคนหรืออะไรขึ้นไปเนี่ยก็จะเขียนเป็นตำราแล้วก็ถ่ายทอดวิชา อันนี้ก็มีคนมาเรียนศาสตร์ถอดไข่แล้วก็ช่วยคนเยอะมากแล้วก็
อย่าเด้อ
มีหลวงพ่อที่สกลนครหลวงปู่อายุเจ็ดสิบกว่าท่านท่านก็มาทำเอาไปทำให้แม่ครัวที่วัดแม่ครัวเป็นกระดูกทับเส้น ปวดมาสิบปีนะต้องไปกรีดยางต้องไปยกของเนี่ยปวด ปรากฏมันหายกระดูกทับเส้นหายนี่ อาจารย์ก็งงว่ามันไม่เกี่ยวกับพิษทำไมมันหาย ถ้าถ้ากระดูกทับเส้นมันก็ยังเกี่ยวกับเส้นกับเอ็นสิ อย่างเงี้ยก็เลยได้องค์ความรู้ใหม่ๆขึ้นมาจากการที่พี่น้องที่เรียนไปแล้วก็ไปเจอเคสแล้วก็มาแชร์กัน มันเป็นภูมิปัญญาที่ ใครจะไปคิดว่าแค่เอาไข่มาลูบๆห่อด้วยผ้าขาวเนี่ยลูบๆเนี่ย
แต่เห็นแต่ก็ทำแต่ไข่ดิบเนาะอาจารย์
ทางเขมรทางบุรีรัมย์สุรินทร์จะมีศาสตร์ไข่ดิบอันนั้นเกี่ยวกับการถอนคุณไสย
อืม
แก้ของ ทีเนี้ยไอศาสตร์ถอดไข่ถอนพิษถามว่าแก้ของนะแก้ได้ดึงออกมานี่ถ้าเป็นคุณไสยมนต์ดำถ้าโดนของเนี่ย เหรียญเงินที่เป็นเนื้อเงินเนี่ยมัน